แค่เอ่ยนามท่านนบีก็เปิดประตูริสกีแล้ว มาส่งความรักและความศรัทธาด้วยการสอละวาทพร้อมๆกันนะครับ สลามถึงพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับพลังของอัลกุรอานในการดึงดูดริสกีหรือปัจจัยยังชีพที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานให้เชื่อไหมครับว่าในคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของเรานั้นมีเคล็ดลับมากมายที่ซ่อนอยู่ซึ่งหากเราเข้าใจและนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องและจริงใจก็จะสามารถเปิดประตูแห่งริสกีให้ไหลมาเทมาได้อย่างไม่น่าเชื่อพี่น้องครับริสกีไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสุขภาพที่ดีความสุขในครอบครัวความสงบในจิตใจ และความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตการอ่านอัลกุรอานอย่างสม่ำเสมอเข้าใจความหมายและนำข้อคิดจากอัลกุรอานไปปฏิบัติ จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ทำให้เราเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูและเป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮ์เมื่อพระองค์ทรงพอพระทัยในตัวเราริสกีก็จะหลั่งไหลมาสู่เราอย่างแน่นอนครับอย่ามองข้ามพลังของอัลกุรอานนะครับมันคือแสงสว่างที่นำทางเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง พี่น้องครับการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำตามหน้าที่ของมุสลิมที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดช่องทางให้ริสกีไหลเข้ามาในชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อลองคิดดูนะครับเมื่อเราอ่านอัลกุรอานด้วยความตั้งใจและศรัทธาจิตใจของเราจะสงบและมีสมาธิมากขึ้นความคิดของเราจะเป็นระบบและชัดเจนมากขึ้นเราจะมองเห็นโอกาสต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นและเราจะมีความกล้าที่จะลงมือทำตามความฝันของเราการอ่านอัลกุรอานยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความหมายของชีวิตมากขึ้น ทำให้เราไม่ยึดติดกับวัตถุและความสุขทางโลกมากจนเกินไปเราจะรู้จักการให้การแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเป็นคุณธรรมที่พระองค์ อัลลอฮ์ทรงรักและโปรดปรานเมื่อเราเป็นผู้ให้ริสกีก็จะกลับมาหาเราในรูปแบบที่คาดไม่ถึงบางครั้งอาจมาในรูปแบบของความช่วยเหลือจากผู้อื่นบางครั้งอาจมาในรูปแบบของโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตและบางครั้งอาจมาในรูปแบบของความสุขและความสงบ ในจิตใจพี่น้องครับอย่าประเมินค่าพลังของการอ่านอัลกุรอานต่ำเกินไปนะครับมันคือขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่รอให้เราค้นพบ อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญในการดึงดูดริสกีจากอัลกุรอานก็คือการทำความเข้าใจและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด อัลกุรอานไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังสือที่อ่านเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นแต่เป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบซึ่งครอบคลุมทุกด้านของชีวิตตั้งแต่เรื่องการเงินการงานความสัมพันธ์ไปจนถึงสุขภาพและความสุขเมื่อเราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด เราจะกลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบและมีคุณธรรมซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นายจ้างและลูกค้าทุกคนต้องการเมื่อเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือริสกีก็จะไหลมาหาเราอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนอกจากนี้อัลกุรอานยังสอนให้เรามีความเมตตากรุณาและช่วยเอ หรือผู้อื่นเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นพระองค์อัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยเหลือเราเช่นการริสกีที่ได้จากการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นริสกีที่บริสุทธิ์และมีความสุขมากกว่าริสกีที่ได้มาจากการเอาเปรียบผู้อื่นพี่น้องครับจงจำไว้ว่าการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อัลลอฮ์อย่างเคร่งครัดคือกุญแจสำคัญในการเปิดประตูแห่งริสกี พี่น้องครับนอกจากเคล็ดลับที่กล่าวมาข้างต้นแล้วยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอ การขอดุอาคือการสื่อสารกับพระองค์อัลลอฮ์โดยตรงเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นการยอมรับว่า เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองเราต้องพึ่งพาพระองค์อัลลอฮ์ในการประทานริสกี และความสำเร็จให้กับเราเมื่อเราขอดุอาด้วยความจริงใจ และศรัทธาพระองค์อัลลอฮ์จะทรงตอบรับคำขอของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของริสกีที่เพิ่มพูนขึ้นหรือในรูปแบบของความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือในรูปแบบของโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตการขอดุอายังช่วยให้เรามีความอดทน และมีความหวังแม้ว่า เราจะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต ติมากแค่ไหนก็ตามเราก็จะไม่สิ้นหวัง เพราะเรารู้ว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ และพระองค์จะทรงช่วยเหลือเราในที่สุดพี่น้องครับอย่าละเลยการขอดุอานะครับ มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี สุดท้ายนี้ผมขอฝากถึงพี่น้องทุกท่านว่าการดึงดูดริสกี จากอัลกุรอานไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจความศรัทธา และการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเริ่มต้น จากการอ่านอัลกุรอานทุกวันทำความเข้าใจความหมาย และนำข้อคิดจากอัลกุรอานไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อัลลอฮ์อย่างเคร่งครัด ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอ และช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความเมตตาเมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ และศรัทธาริสกีก็จะไหลมาหาเราอย่างแน่นอนพี่น้องครับ ขอให้เราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลก และทางธรรม และขอให้พระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานริสกีที่กว้างขวาง และบรรยากาศให้กับเราทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมขอดุอาให้ผมด้วยนะครับ ขอให้อัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮู